ต้นทุเรียนต้นเน่าเนาะมันมีแผลตามต้นนะเดี๋ยวเราใช้ไตโคซิเวอร์นะครับผมในการรักษาแผลตัวนี้นะครับผมแผลไม่ใหญ่มากเราใช้เท่านี้พอนะครับผมแล้วก็ผสมด้วยน้ำนะครับตอนผสมนะครับมันก็จะเป็นแบบเนื้อครีมนะครับผมถ้ามันเล็กเกินไปมันก็ไม่อยู่ครับเนื้อครีมจะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะพักตัวยาไว้ก่อนนะครับแล้วเรามาทำการอุดแผลครับผม ตัดออกไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวต้นตายนะครับถ้าเรากลัวต้นตายนะถ้าเราไม่กล้าทำมันลามครับผมถึงเราทาไปมันก็ไม่เกิดผลนะครับมันต้องเอาแผลเน่าออกให้หมดครับถึงจะใช้ยารักษาไม่ทันเนี่ยตายแน่นอนครับในเคสนี้ก็ถือว่ายังรักษาทันนะครับก็มีความเสี่ยงนะครับผมแผลก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับนี่คือแผลที่ผมแต่งเรียบร้อยนะครับ ตัวยาที่เราได้ผสมไว้เมื่อต้นคลิปนะครับตัวนี้สรรพคุณของเขาช่วยป้องกันรักษารากเน่าโคนเน่านะครับกันเชื้อรานะครับใช้มือสัมผัสได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นปุ๋ยชีวพันธุ์ที่ไม่อันตรายต่อคนแต่สักพักมันจะมีแบบคล้ายๆแบบยางไหลออกเนาะเขาเรียกยางตาย อันนี้เราก็ป้องกันไปเลยครับผมรอบข้างรอบอะไรก็ป้องกันไปได้เพราะ ป้องกันไปเลย เดี๋ยวเรามาติดตามผลรอบหน้านะว่าจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม
ปุ๋ยปลานิลทอง คู่คิดเกษตรกร
สวัสดีครับคุณผู้ฟังท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป1ชั่วโมงโดยประมาณทางสถานีวิทยุแห่งนี้ครับผม หลังจากที่คุณผู้ฟังได้รับฟังรายการต่างๆทางสถานีวิทยุแห่งนี้จบลงไปนะครับชั่วโมงนี้ก็ขอนำเอาคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับเข้าสู่ช่วงของรายการ ปลานิลทอง เกษตรแนวใหม่นะครับ ซึ่งผู้ดำเนินรายการมาทุกวันทุกวันมาด้วยกัน2คนนะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับผมบ่าวเสียงอองครับขอรายงานตัวกับคุณผู้ฟังครับ
ผมพ่อใหญ่สว่างภูครองแถวครับ
ครับก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมทางสถานีวิทยุแห่งนี้มาคุยกันเรื่องทำการเกษตรนะพ่อใหญ่สว่างนะ
ครับ
ไปไหนไม่ไรหรอกคิดถึงแฟนๆรายการ
อืม
คิดถึงนักเกษตรกรเพราะเราได้คุยกันเป็นประจำใช่ไหมพ่อใหญ่สว่าง
ครับ ครับ
วันนี้ก็จะมีหลายๆเรื่องหลายๆราวนะครับเกี่ยวกับเรื่องทำการเกษตร
ครับ
มาคุยกัน
มาเล่าให้ฟัง ช่วงท้ายรายการเราจะให้ฟังป้าแดงนะครับช่วงนี้ป้าแดงอยู่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดว่าแกใช้แล้วแกเป็นยังไงประทับใจไหม ที่เราคุยมานี่12 ปีแล้วนะเสียงอ๋อง
ครับ
เราบริษัท SP Farm ปุ๋ยปนินทองเขาเฉลิมฉลองครบรอบ12 ปี มี จัดโปรโมชั่น สารปรับปรุงดินซื้อ5แถม1 สารทำใบที่เป็นอินทรีย์ผงเนี่ยคนเคยใช้จะรู้เขาจะใช้ในทุเรียนในพริกมะเขือแตงถั่วคือแตงถั่วแล้วก็
ครับ
มะเขือเทศ พวกนี้ปัญหารากเน่าโคนเน่าหอมนี่นะครับ ก็ซื้อ5แถม1ไตโคซินเวอร์ทุกวันนี้เขานิยมเอาไปใส่ระบบน้ำท่อน้ำ ในทุเรียนเนี่ย เวลาเขาใส่เขาก็ใส่ในถังผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยเอาสายดูดมาดูดปล่อยในระบบน้ำเลย
อืม
เดือนละครั้ง2ครั้ง เอาการันตีเรื่องไฟท็อปเทอร่าไม่มีนี่เห็นไหม ไอตัวไตโคซื้อ5แถม1 วัสดุปรับปรุงดิน5แถม1สารทำใบ5แถม1ไตโคซินเวอร์5แถม1นู่นนะครับถึงวันที่31
อืม
ธันวาคม 65 นี้เท่านั้นนะครับ
ครับผม
โปรโมชั่นเดี๋ยวนี้ยังมีข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ4กิโลแถม1กิโลสำหรับจะเป็นของขวัญสำหรับคนที่เรารักคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่
อืม
แล้วก็ข้าวกล้องหอมมะลิซื้อ4กิโลแถม1กิโลเป็น5กิโลท่านที่เคยทานแล้วจะรู้ว่ามันนุ่มมันหอมแล้วเป็นข้าวที่เราไม่ใช้เคมีเลยไม่ใช้ยาฆ่าหญ้ายาคุมหญ้าเลยเป็นข้าวปลอดสารนะครับ อันนี้ไปลองชิมดูก่อนถ้ามันอร่อยก็ซื้อต่อนะครับ
ครับ
ส่วน ปุ๋ยปานินทองพ่อใหญ่สว่างกับพ่อใหญ่เสียงอ๋องนี่นะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ออกรายการใน YouTube นะครับ
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดอยากจะฟังพ่อใหญ่สว่างอยากฟังพ่อใหญ่เสียงอ๋องถ้าหมุนวิทยุไม่ทันไปดูใน YouTube
ครับ
ให้ลูกให้หลานกดโทรศัพท์ให้ ไปเปิดพ่อใหญ่สว่างกับพ่อใหญ่เสียงอ๋องใน YouTube ให้ยายหน่อย พิมพ์คำว่าวิทยุปานินทองเกษตรแนวใหม่นะครับ
อืม
แล้วก็กดฟังอย่าลืมกดถูกใจให้พ่อใหญ่อ๋องหน่อยนะ
อืม
หรือกดรัวๆเข้าไปเลย
ครับ
หรือก็กดแชร์ให้เพื่อนฟังดูก็ได้ที่เขามีปัญหาเรื่องปัญหาไฟท็อปในสวน หรือจะกดติดตามเวลาเขาปล่อยรายการออกไปเราจะเห็นง่ายขึ้นนะครับ แฟนรายการที่เคยซื้อใน อยู่ในออนไลน์ก็สามารถซื้อได้ใน LINE ใน Facebook ในแอปพลิเคชันปานินทองก็เหมือนเดิม เราคุยกันทุกรุ่นนะครับหมายถึงว่าถ้าเป็นทางออนไลน์ง่ายหน่อย
ครับ
แต่ถ้าจะซื้อตามร้านขายปุ๋ยเนี่ยผมแนะนำว่าทางภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมีร้านปุ๋ยแสนดีเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยนะครับถ้าอยู่ ลพบุรีก็อยู่ชัยบาดาลทางออกข้ามแม่น้ำอะไรมะนาวนี่แหละผมจำไม่ได้ออกไปทางนั้น นะครับถ้าเกิดอยู่ที่ตากฟ้าก็อยู่ตรงสี่แยกตากฟ้านั่นแหละ นะครับถ้าอยู่อำเภอบ้านไร่ก็อยู่ในตลาด ปุ๋ยแสนดีถ้าอยู่ที่จันทบุรีเนี่ยมีเยอะมีอยู่ที่ อะไรนะตำบล มีอยู่ที่มะขาม
อืม
มีอยู่เส้นออกจาก จันทบุรีมาเขาคิชฌกูฏนี่อำเภอเมืองนี่ก็มี
ครับ
แล้วก็จะไปตั้งอยู่ตรง อำเภอแก่งหางแมวนะครับ ตั้งอยู่ที่ เส้นเขาคิชฌกูฏมามะขามนี่นะครับเส้นหนึ่งแล้วก็เส้นอำเภอขลุงไปมะขามเส้นนั้นก็มี
อืมอืมอืม
เห็นรถปนินทองโบกได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะได้เบอร์โทรพ่อใหญ่สว่างนะครับโทรมา เตรียมเพื่อจะโทรมาสอบถามการใช้ปุ๋ยหรือแก้ปัญหาอะไรต่างๆก็โทรมาได้ เบอร์โทรผมนะครับเตรียมปากกากระดาษนะครับ
อ่า
081 118 2627 อีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
081 118 2627 ถ้าไม่ทันไปจดเอาใน YouTube นะครับให้ลูกให้หลานกดให้ ยายอยากฟังปลานิลทองพ่อใหญ่สว่างกับพ่อใหญ่เสียงอ๋องไปกดใน YouTube ให้ยายหน่อยพิมพ์คำว่าวิทยุปลานิลทองเกษตรแนวใหม่นะครับ ส่วนช่วงท้ายรายการเราจะให้ฟังป้าแดงนะครับนี่ของแกนี่ ใส่ปลานิลทองแล้วมันดียังไงไฟท็อปเทอร่าในสวนแกมีไหมการป้องกันดีกว่ารักษาจริงไหมเอาเชิญรับฟังครับ
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับเป็นเบอร์ป้าแดงไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมพ่อใหญ่สว่างปุ๋ยปลานิลทองโทรเยี่ยมยามถามข่าว
ค่ะ
พอคุยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ผมสอบถามหน่อยเอาปุ๋ยปลานิลทองเนี่ยไปใช้กับอะไรครับ
ทุเรียนค่ะ
ทุเรียน อันแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยใครแนะนำให้เอามาใช้ครับ
ค่ะ อ๋อแรกเริ่มเดิมทีเดี๋ยวก่อน เออ ไอ ลูกลูกเขยของเพื่อนที่ไอชื่อไอเจ้าไรน้ำทำงานอยู่ที่นนท์น่ะ
อืม
เอามาเพราะว่าเราบ่นว่าทุเรียนน่ะมันใส่ปุ๋ยเลยดีคุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็ว่าเออแนะนำว่าเออลอง
อืม
ให้ชื่ออะไรว่ามันชื่อ
เออ
ทำงานอยู่ที่ทาโสมแหละไอ้คนเนี้ย
เออคราวนี้เอามาใช้ดู
แบงค์มันชื่ออะไรไอ้แบงค์ไอ้เดี๋ยวก่อนนึกชื่อมันไม่ออก
ไอ อ๋อ
เออก็เลยให้มันบอกกับมันว่าลองมาลองให้ป้าใช้หน่อย
อืมอืม
อืมก็เลยใช้
พอใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ใช้ตอนแรกก็ยังไม่อะไรหรอก
อืม
พอมาทีหลังไอ้เดี๋ยวแจ็คเข้ามาแจ็คเข้ามาแวะก็เลยคุยกับแจ็คแจ็คก็เออแนะนำอย่างนั้นอย่างนี้แม่ทำงั้นแม่ทำงี้อะไรเงี้ยเออก็เลยใช้มาเรื่อยๆอืม
เออเออ ครับ ใช้แล้วแตกใบอ่อนดีไหมครับ
มันก็ดีอยู่แต่ตอนเนี้ยมันป่วย
อ๋อ
ตอนนี้แจ็คก็มาทุกวันนะเมื่อวานวันนี้ก็มา
อ่า
ทาเอาไอ้ไตโคมาทาให้อะไรให้
ไตโคทา ปีนี้เนี่ยฝนมันเยอะนะครับไฟท็อปมันลง
ฮะ ใช่มันป่วย อืม
ที่สวนของป้าแดงนี่ลงกี่ต้น
ใช่ โอ้หลายต้นเหมือนกันค่ะ
4-5 ต้นไหม
ใช่
แต่บางสวนที่ใช้เคมี100%น่ะเคมีล้วนๆเนี่ย ทั้งสวนเลยนะครับทาแดงทุกต้นเลยนะ
เหรอ เหรอ
เออของเราถือว่าน้อยนะครับป้าแดง
อืม ก็ปีนี้ไม่ได้ใช้เคมีเลยไงที่คุยกันนะคือว่าเราไม่ได้ใช้เคมี
อืม ใช้ปุ๋ยปลานิลทองอย่างเดียว
ไอ้ แม่ยายของไอ้เจ้า ที่แน่ในแบ็คไอ้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออเออเออ
ก็บอกว่าเออลูกเขยทำงานที่เนี่ยลองเอามาใช้ดูซิอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออเริ่มใช้วันแรกก็เอามา
เออ อืมอืม
มันก็มันคือมันคงไม่เก่งมันเพิ่งเข้ามาทำได้ไม่กี่วันมันก็ยังแนะนำอะไรเราไม่ค่อยถูกไง
อืมอืม ครับ
เออมางั้นเลยก็เลยเออเจ้าแจ็คเข้ามาเนี่ยเออก็เลยว่าเออ
เออ
เอออย่างนั้นอย่างนี้แม่อะไรแต่อะไรเออแจ็คเก่งอ่ะ
เออ เออเออ
แจ็คคล่องอืม
เออ
ก็โอเคอยู่เจ้าแจ็คเออ
ครับเออ
แล้วก็มาถึงเขาก็ช่วยขูดทำนู่นทำนี่เขานั่งบนแม่และไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรไอ้ที่ขูดขูดต้นเนี่ยเขาเรียกอะไรบอกไม่รู้เขาเรียกเกาหรืออะไรว่าเดี๋ยวจะไปเบิกพ่อมาซื้อสักอันเนี่ยบางทีไปสวนลูกค้าไม่มีเขาว่า
อืม เออ เออ เพราะว่า
โอ้ยอันนึงก็แค่100 กว่าบาทเองแจ็คเอ้ยไม่ได้มากหรอก
เออ <laughs> เพราะทุกสวนทุกวันนี้เนี่ยก็ต้องมีไอ้ที่ขูดเปลือกเพื่อ
ใช่ใช่ใช่
ทายาป้องกันไฟท็อปลง
ไม่มีไม่ได้เออแบบบางสวนเขาไม่รู้จักเขาก็ไม่ซื้อหรอก
อืม ครับ
เออเขาก็ไม่รื้ออย่างนี้เราคนขายเราก็ต้องมีไปเนาะติดตัวไปเออมันอย่างนั้นอย่างนี้
เออ
แต่แจ็คคล่อง
เออเออ
อืมแจ็คเก่งพูดเก่ง
เออ ทุเรียนกี่ปีแล้วแม่
ก็ ทุเรียนกี่ปีทุเรียนก็7-8 ปีอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็เสียดายเนาะเวลามันป่วยอ่ะ
ใช่เราไม่อยากให้มันตายแม่เวลาแม่ขูดเปลือกทาไตโคซินเวอร์ทุก5
อืม ใช่
วันแล้วไอ้ไตโคซินเวอร์ที่เหลือนี่ละลายน้ำราดตามทรงพุ่มเลยนะ
ค่ะ
ป้องกันรากเน่าโคนเน่า ที่
ตอนเนี้ยมันมีรากเน่าอยู่ต้นเนี่ยเช้าให้เจ้าแจ็คเขาทำโอ้ยแม่เขาว่ามันจะหลอดไหมเนี่ยบอกเออก็ลองดูไม่หลอดก็หลอดไม่หลอดก็ตายทำไงไม่ลองก็ไม่รู้
เออ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตายหรอกแต่ถ้าเป็นสวนอื่นเนี่ยเขาเผาทิ้งนะอยู่แถวแถวตราดแถวห้วยแล้งเนี่ยลูกค้าที่ใช้ปุ๋ยท้องตลาดอ่ะ
นะ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เป็นทาแดงทุกต้นเลย
นะฮะ
แล้วยังมีตัดเผาทิ้งด้วยนะ
อืม นะฮะ
เออแต่ของปลานิลทองนี่สังเกตได้เลยถ้ามันมีอินทรีย์เนี่ยมันจะไม่ค่อยตายนะครับแม่นะ
อืม เออเหรอแต่ปีเนี้ยไม่ได้ใช้เคมีเลยใช้เนี่ยใช้ก็ใช้ตั้งแต่ต้นมาเลยก็ใช้อินทรีย์มาเลยนะ
อืม เออ
เนี่ยแล้วก็มาเจอไอ้ปลานิลทองก็เลยใช้ปลานิลทองมาเลย ไม่ได้เคยใช้เคมีเลยปีนี้ก็เราจะลองดู
เออ เออปลานิลทองข้อดีใบมันจะสวยใบมันดำใบมันหนาดีนะ
อืม ค่ะค่ะ
อืมแล้วคราวนี้ดอกไม้ยังแม่ปีนี้
ค่ะ มาแล้วค่ะกำลังใกล้จะบานแล้ว
นั่นเห็นไหมปลานิลทองเนี่ยเวลามันสมบูรณ์ดอกมันจะมาเร็วมาไว
ค่ะ ค่ะค่ะ
คำมาไวเนี่ยมันก็ติดลูกก่อนเขาราคามันก็จะดีนะครับ
ค่ะค่ะ
อืมนี่แหละผมเลยโทรมาเยี่ยมยามถามข่าวว่าใช้แล้วประทับใจไหมปลานิลทองเนี่ย
อ๋อค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
โอเคถ้าผมผ่านไป
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
ผมแวะไปเยี่ยมนะป้าแดงอยู่อำเภอไหน
แวะได้ค่ะค่ะ อำเภอแหลมงอบค่ะ
อ๋อแหลมงอบจังหวัดตราดนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ